เมื่อวานนี้ครบ หนึ่งร้อย วันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าสำหรับคนในพื้นที่ภาคเหนือบางจังหวัดเขาต้องสูดอากาศที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันมาเกือบจะ แปดสิบ วันแล้วนะคะ ไปไล่เลียงดูข้อมูลค่ะ ถึงแม้จะเริ่มฤดูฝุ่นในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับพื้นที่ภาคเหนือตอนบน แต่ถ้าดูตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมปีใหม่ของปีนี้ ด้วยเกณฑ์ค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จะพบว่าอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ขึ้นแท่นฝุ่นเป็นพิษมากเป็นอันดับหนึ่งถึงเจ็ดสิบเจ็ด วันจาก หนึ่งร้อย วันที่ผ่านมาค่ะ ตามมาด้วยตำบลเวียงอำเภอเมืองน่าน เจ็ดสิบเอ็ด วัน และที่ตำบลลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูน หกสิบสี่ วันค่ะ จนถึงเมื่อวานนี้วันที่ หนึ่งร้อย ของปี ก็ยังมีหลายจังหวัดที่อยู่ในเกณฑ์ที่ค่าฝุ่นมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ ทั้งที่เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนค่ะ แม่ฮ่องสอนไปดูกันที่ตำบลเวียงใต้อำเภอปายหนักที่สุดนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ที่ดิฉันอยากจะพูดถึงปาย เพราะแทบจะไม่เป็นที่สนใจในหน้าสื่อเลยค่ะ ทั้งๆที่ค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานมากกว่าหลายเมืองใหญ่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน เอาเฉพาะกราฟในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ที่บอกว่าฝุ่นเบาบางลงไป แต่สำหรับคนปายปอดของพวกเขาไม่เคยทำงานเบาลงเลยค่ะ ค่าฝุ่นเคยไปทะลุถึง สามร้อยแปดสิบแปด ไมโครกรัม แต่ยังคงแตะที่ระดับ สองร้อยแปดสิบแปด ไมโครกรัมอยู่ เป็นโซนสีแดงต่อเนื่องยาวนานนะคะ คุณผู้ชมคะตามกลไกแล้วค่ะ ถ้าค่าฝุ่นเกินร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรต่อเนื่องแบบนี้ เราพูดกันมานานแล้วนะคะ ว่าเป็นกลไกระดับที่ สี่ ของแผนฝุ่นชาติค่ะ จะต้องมีการประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ เพื่อให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบข้อมูลแล้วมีข้อสั่งการอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาการประชุมเกิดขึ้นจริงเมื่อ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ และมีข้อสั่งการมากถึง สิบเก้า มาตรการออกมา โดยให้จังหวัดขับเคลื่อนเป็นวอลลุ่มที่มีอำนาจเต็มค่ะ ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเอง คุณผู้ชมคงจะได้เห็นการบูรณาการของหลายภาคส่วนในการจัดการกับจุดความร้อนนะคะ จับคนที่เข้าไปจุดไฟเผาป่า มีการระดมรถฉีดน้ำ ฉีดพ่นละอองฝอยขึ้นไปทำความสะอาด ฉีดขึ้นไปบนอากาศนะคะ การแจกจ่ายหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า และการขอความร่วมมือประเทศเพื่อนบ้านให้ลดการเผานะคะ แต่ไม่ว่าจะทำยังไงค่ะ ถ้าคุณผู้ชมดูจากรายงานของกรมควบคุมมลพิษ จะสะท้อนภาพของความเป็นจริงปัญหาอยู่พอสมควร หลังจากมีการประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม นับตั้งแต่ สิบหก มีนาคมมาจนถึงปัจจุบันค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ สีแดงๆเป็นเทือกๆแถบนั้นทั้งแถบคือช่วงเวลาที่ค่าฝุ่นเกิน เก้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่ยืนหนึ่งเกินร้อยต่อเนื่องมาทุกวันเลยนะคะ นับตั้งแต่ สิบเก้า มีนาคม รองลงมาคือเชียงรายและเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนก็แล้วแต่คำถามที่สำคัญสำหรับคนในพื้นที่ตอนบนของประเทศในเวลานี้ก็คือ พวกเขาจะต้องเจอฝุ่นไปอีกนานแค่ไหนนะคะ
ค่ะ